สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มากินข้าวงายนำกันจ้า
อ้วนเอาไว้น้ำอ้วนนะ
เก็บผักขี้เหล็กต้มแล้วกินข้าวต่อ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอบุ้ยออกจากปากทีตุ๊
สวัสดีค่ะ
มีอย่างแน่คะ ก้อยกุ้งค่ะ ก้อยกุ้ง ทอดกระดูกหมู อันนี้จักว่าต้มจืดหรือแกงอ่อม
เป็นว่า
แม่ครัวใหญ่เฮ็ดได้กิน ยายตากับหมูอ้วนเลาะหาเก็บผักขี้เหล็กกับหดน้ำต้นกล้วย นอกสุด นอกจากเกษตร นั่นน่ะ
เอาไปใส่แล้วสองตัวนะ
ไปหาเล่นค่ะ นั่งอยู่สวนหลังบ้าน รถแล่นย้อนทางได้ยิน
ยายมาไปบุก เห็นแต่รถจ้ะ เห็นแต่จ้ะ
เดี๋ยวลูกไผ่ เอาลูกไผ่ข้ามมื้อข้ามคืน
บุย
มาแล้ว
เห็นแล้วเด้อ เจ้าเห็นแล้วบ่ช่าง
เห็น
เป็นยายนัดบ่ สงสัยไปวัด
เห็นอยู่ไสมาช่าง
เห็นอยู่หน้าบ้าน
ผักขี้เหล็ก สิต้มแค่สองน้ำ บ่ต้มหลาย มันสิจืด มันสิบ่แซ่บ
แม่ต้มใส่เกลือบ่
บ่ เป็นคนต้มผักขี้เหล็กบ่เปื่อยค่ะ ต้มโดนบ่ได้ก็บ่เปื่อย อีหลี
มันเอาไปแก้
บ่ แม่นเป็นยอดคือกัน ถ้าเบิ่งไปหยัง แม่นต้มจักน้ำก็บ่เปื่อย แม่ต้มผักขี้เหล็ก
มันบ่เปื่อยย้อนว่าเอาแต่ปู่กับย่ามาต้มจ้ะ
โอ้ย ต้นเต็มอยู่ก็บ่กินละปู่กับย่ามัน
คุณพ่อบอกเพียมเด้อ
เจ้าได้แจ่วแม่ไปวันละ
ลูกชายข่อยก็เอาจักแก้ว
ผู้ใหญ่ข่อยก็เอาแต่กระดูกอ่อนมา
เอา
เหล็กว่าเดียดกันมารู้ไหม
มันอันนี้เว้ยถุงละ110 บาทก็เลยเอามาสองถุงที่แรกว่าสิทอดเบิดแล้วต้มจนน้ำจะคำกันก็เลยวางเลยต้ม ลูกหลานเสียไปเถอะเนาะ
อุ้ย อุ้ยบ่ตกพื้น
หมูว่าท่านได้ตาย
น่ายังไม่ทอดหมูบ่ตาย
จังหวะ
ทำงานนี้ก็
อืม
หมูบ้านได้ตายโดดหน้าโดดหลังเนอะ ที่กินผัก
กร้อยกรุง ก้อยกุ้งบ่ต้องใส่ข้าวหลายจ้ะ เน้นกับ
มาต้มจืดก็แม่นคันมาอ่อมก็แม่นมีใบมะกรูด
มีหยังใส่หมด
มีอะไรใส่ลงไปคือว่าจั่งซี้
กินได้คือก็ มือสั่น
ไข่เข้าติ
ต้มมั่ว
อืม
ต้มกินผัก
มันเหี่ยใส่ขาจ้ะกินได้คือก็
มันบ่ตาย
โดดโดดปิ้งปิ้ง
โดดก็ไปก็มาอยู่
ยังไงปิ้งมาใส่หมูนี่นะ
บอกมันใส่ต้องหนูนี่หลาย
แต่ซุมเพิ่นก่อสร้างอยู่ข้างหน้าเพิ่นก็ใส่ซุมื้อใส่อยู่ล่ะ
เอาเพิ่นอยู่อยู่ติ
มื้อเช้าเพิ่นก็ย่างยาม
มื้อนั้นแม่นึกว่าผู้ใดสิมา นึกว่าเขางมๆ มา ย่านเขามาลักเหล็กกันนะ
เขาเจ้าอั่นใส่อยู่ข้างทาง ใส่แต่หม่องเก่าหม่องเดียวก็ยังได้ เฮ็ดขวดหน่อย เฮ็ดขวดตั้งตั้งตั้ง หนูซิงหนูนาน้อย
มันบ่มีกล่องฟาง มันเฮ็ดบ่ได้ สมัยนี้เพิ่นเก็บฮอดฟาง
ซื้อเชียวซื้อข้าว
โอ้ย
ปลาแดก
ตายเพื่อ
ตอนปลาแดก
มันต้องมีอัน ตัวสีสมัยโบราณนั่นแหม
สีละทางเพียงของ
แม่น
เราเพียงกองจุโก้เนี่ยเนาะ
อืมเอาขวดไปล้อมเลยป่ะเนี่ย ขวดไปล้อมแล้วก็ จักประมาณ กล่องละได้กล่องละ10ขวด15ขวด อืม ต้มจืดหรือต้มเค็มบุจ้ะ ดอกมันเต็มที่เลย
ขนมบ่ละลาย ว่าถามแตาเฮาว่าอยู่ไส
อืม
เย้
อืม
เอาดิ
ฮะ
ว่ากันเลย
เรื่องก่อน
ย้อนเก่า
จากว่าแม่บ่ได้เฮ็ดกับข้าว
แม่ง
นะ
เอา
ให้เปิ้นดิเฮ็ด
เอาไอ้แบบนี้ ไอ้ตำกุ้งกุ้งกุ้งแล้ว
ลูกข่อยแต่ละคนบ่ไปนำกันพี่น้อง
อ๋อ
บอกว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดกับข้าว แม่ย่างเก็บผักขี้เหล็ก
บ่
กำลังจัดว่าซั่น
เข้าใจว่าแม่เฮ็ดอันนี้ หรือว่าไอ้เปิ้นเอาจ้อนเก่ามาใส่หั่นนี่
เอาแก้วมาใส่ใส่กับขวดลงไปใส่ปลาแดกลงไปไหม เพราะว่าจังเลยมันกระจ่างความเพิ่มกุ้งกุ้ง40 บาท
เมื่อคืนนี้ตำแจ่วสองถ้วย เหลือคำเดียว
แก้วประกอบ
บึ้ย ตายอีกทีว่าคั่น
อืม ยังบ่กัดเลย
มันก็สูตรเดียวกันเบิดแค่ว่าใส่ข้าวคั่วเข้าไปซื้อมา เขียนได้พาเห็ดเนาะ เอามารีไซเคิล
รีไซเคิล
ปุ๋ยพารีไซเคิล แต่หนึ่งปลาบ่หมดก็ไปตำป่นต่อ
ปลาแห้งมันก็ลาบเป็นแห้งๆนั่นแหละ แล้วก็ต้มน้ำร้อนใส่ปลาแดก
คือคุณนายเบิด มักป่นปลาแห้ง
แซ่บสิพี่
อืม แล้วก็กินอย่างนั้นเจ้าพระเจ้า
เพิ่นบ่ชอบ
มีเรื่องแม่โทรถามจะกินกับเขาอย่าง กับป่นปลาแห้ง โอ้แต่
เพิ่นบ่ชอบปลาแห้งป่น
บ่ได้เอาพริกไทยใส่ติ
เพิ่นบ่มักพริกไทย เพิ่นมักแต่พริกไทยสด
บ่ได้กินซ้อนสั่นโดนไหนก็เลี้ยวงอก เลี้ยวงอก
ย้ายไหม
พอแล้ว กินข้าวตอนเช้าไม่ได้เยอะ ไปตักเองไหมลูก มาเลย
มาแล้ว
เอาติ
ก็ยังว่าซื้อมา 220 บาท ที่แรกว่าได้ว่าสิต้มว่าสิทอดเบิด แต่ว่ามันก็ได้ว่าซดน้ำต้มซดน้ำไปซื้อ
อากาศเช้าๆ นี่ต้องเป็นซดน้ำร้อน
อากาศเช้า
มันกี่โมงแล้วลูก เช้าๆ
10 โมงแล้ว
ผักคับแก้วอยู่พี่น้องค่ะ อิ่มแล้ว แต่สิไปเปลี่ยนน้ำมัน ผักขี้เหล็ก ต้มขี้เหล็กไว้ก็สิไปธุระต่อ
จวด โอ้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าเลยขายกระดูกอ่อน